คอยดูชนาธิปจะกลับมามั่นใจขึ้นแน่มาโน่ยืนยันแม้ฟรอนตาเล่โอนิกิไม่ค่อยส่งแต่ช้างศึกพร้อมให้ลุยเต็มที่เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับที่ล่าสุดก็เดินทางไปที่ประเทศไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อจะลงฝึกซ้อมและเตรียมลงเตะในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระดับ เอ แมตช์ นะครับโดยจะพบกับไต้หวันก่อนในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาและหลังจากนั้นก็บุกไปเยือนฮ่องกงในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ฮ่องกงสเตเดียมเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับทั้งสองนัดถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีติดตามและรับชมกันได้นะครับแน่นอนนะครับทัพช้างศึกเดินทางไปที่ไต้หวันเนี่ยก็มีแฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกกันเยอะมากๆโดยเฉพาะการส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่ตอนนี้รับบทบาทเป็นกัปตันทีมชาติไทยอย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่เจชนาธิปก็มีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้เขาวางทุกข่าวลือขอโฟกัสช่วยทีมชาติไทยกันก่อนหลายคนก็เป็นห่วงว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่ในช่วงหลังโอนิกิไม่ค่อยส่งลงเนี่ยจะส่งผลส่งผลกระทบต่อความมั่นใจอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้พี่เจชนาธิปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าการที่ไม่ค่อยได้ลงสนามแน่นอนนะครับก็ทำให้ความมั่นใจเนี่ยมันลดน้อยลงไปแต่เขายืนยันว่าเขาอ่ะพร้อมเสมอพร้อมจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาถ้าเวลาได้รับโอกาสลงเล่นก็พร้อมจะทำอย่างเต็มที่นะครับส่วนทีมชาติไทยเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่สภาพความฟิตของเขาก็เรียกได้ว่าพร้อมที่จะเป็นกำลังหลักพาทีมชาติไทยเอาชนะไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงให้ได้อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปก่อนที่ล่าสุดมาโน่โพกิ้งนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เผยถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปได้อย่างน่าสนใจนะครับเรื่องของอนาคตว่าเขาจะยังไงต่อหลังจากนี้จะอยู่ฟรอนตาเล่ต่อหรือจะกลับมาค้าแข้งไทยลีกกับ บี จี เนี่ยมาโน่เขายังไม่สามารถพูดการันตีได้เพราะมันยังไม่มีข่าว official อย่างเป็นทางการแต่มาโน่ก็ยืนยันว่าเขาเคารพทุกการตัดสินใจของพี่เจชนาธิปไม่ว่าจะอยู่เจลีกต่อหรือกลับไทยลีกยังไงก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับชนาธิปทั้งสองทางนะครับอันนี้เป็นคำพูดของมาโน่นอกจากนี้มาโน่ยังบอกว่าทุกครั้งที่ชนาธิปกลับมาทีมชาติไทยเนี่ยทีมงานทุกคน ได้ให้ความมั่นใจให้กับชนาธิปเขาบอกชนาธิปเสมอว่าแม้จะไม่ได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแต่ชนาธิปเป็นผู้เล่นคนสำคัญมากของทีมชาติไทยและเพื่อนๆในทีมทุกคนก็พร้อมสนับสนุนพี่เจชนาธิป สุดท้ายเจอกับไต้หวันและฮ่องกงไม่มีทางประมาทแน่นอนและชนาธิปจะเป็นกำลังหลักในการสร้างสรรค์เกมให้กับทีมชาติไทยนะครับโอ้โหมาโน่พูดแบบนี้ก็เรียกได้ว่าได้ใจพี่เจชนาธิปไปเต็มๆและทุกคนก็พร้อม support เพราะฉะนั้นสบายใจได้พี่เจชนาธิปความมั่นใจกลับมาแน่นอนนะครับในส่วนของการมาช่วยทีมชาติไทยนัดเจอไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงรอดูได้เลยเรียกได้ว่าเขากำลังกระหายที่อยากจะลงสนามเพราะฉะนั้นลงไปเนี่ยใส่เต็มที่แน่นอนนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บไม่มีแล้วก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มของพี่เจชนาธิปในทีมชาติไทยกันส่วนเรื่องราวอื่นๆของทีมชาติไทยมาโน่ก็ได้เปิดเผยเหมือนกันนะครับก่อนจะไปเจอไต้หวันและฮ่องกงเนี่ยมาโน่เขาบอกว่าผู้เล่นชุดนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นชุดผสมผสานกันระหว่างดาวรุ่งและผู้เล่นที่มีประสบการณ์แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการพักผ่อนจึงต้องเรียกความฟิตแต่การได้สองผู้เล่นเจลีกอย่างชนาธิปและสุภโชคส่งผลดีต่อทีมมากเช่นเดียวกับนิโคลัสมิเคลสันที่มีความฟิตจากแมตช์การแข่งขันอยู่แล้วทุกคนจะเป็นกำลังหลักและเชื่อมั่นว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนจะช่วยกันผสมผสานความพร้อมของทีมได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนนักเตะหน้าใหม่อายุน้อยก็มีติดทีมอยู่ตลอด ทีมต้องเอาผู้เล่นแบบนี้มาเสริมมาเรียนรู้จากผู้เล่นที่มีประสบการณ์เพื่อจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคตและเกมอุ่นเครื่องสองนัดนี้จะทำให้นักเตะของทีมชาติไทยทุกคนได้ประโยชน์และประสบการณ์เพราะมันเป็นเกมเยือนส่วนเป้าหมายทั้งสองเกมมาโน่ยันชัดแบบจะเต็มว่าทีมชาติไทยต้องเล่นให้ดีรูปแบบต้องชัดเจนและต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมมาโน่โพกิ้งยืนยันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูได้เลยนะส่วนนักเตะคนอื่นๆก็เรียกได้ว่าพร้อมนะพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่ตังสารัตน์เจ้าเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์พี่เจชนาธิป ก็พร้อมมากทุกคนสยบทุกเรื่องโฟกัสทีมชาติไทยเพราะฉะนั้น แน่นอนผลงานของทีมชาติไทยช่วงหลังไม่ค่อยดีนะคุณผู้ชมในโดยเฉพาะเกมเยือนเรามักจะไม่ค่อยเก็บการแข่งขันที่ดีได้ผมว่าสองเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมเรียกความมั่นใจได้นะทั้งเจอไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าต่ำกว่าไทยแต่อย่างที่บอกว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดซึ่งถ้าเกิดไม่ประมาทผมเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีได้ในมุมมองของผมก็รอติดตามและรับชมกันได้นะครับย้ำอีกครั้งเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยช่วงฟีฟ่าเดย์สองนัดนะครับในวันที่ศุกร์สิบหกมิถุนายนเจอไต้หวันอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลกเวลาหกโมงเย็นและเจอฮ่องกงอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดของโลกเวลาหนึ่งทุ่มตรงถ่ายทอดสดทั้งสองนัดผ่านทางไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามรับชมกันได้เลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์กับ Channel ต้องซุยกันด้วยสวัสดีครับ